สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านที่เขามาติดตามช่องทาง YouTube กอบควายงามเลยเนาะครับวันนี้ก็ได้ยินข่าวว่าห้อยก้อยได้ควายใหญ่ ควายอ่างแม่ทองใหญ่ๆกับ แม่สาวฟันน้ำนมน้อยก้อย
แม่นค่ะ
มีสองรายการน้อยก้อยมื้อนี้
ค่ะ
นี่ครับ เอาสวัสดีครับห้อยก้อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อๆก็หอยก้อยก็ค่ะกับวันที่6กรกฎาคมพศ2568ค่ะ
มื้อนี้เปิดยังรายการน้อยก้อยมื้อนี้
วันนี้มี2รายการค่ะ
เอาแนะนำแม่แรกให้แห่งมันกันน้อยก้อย
แม่แรกนี่สูง149ค่ะพ่อก็พอเจ้าไม่ได้7 เดือนค่ะ
แม่สูง149ท้องกับพ่อเจ้าไม้ได้7 เดือนกว่าสิเขา8 เดือนน้อยก้อย
แม่นค่ะ
ตัวเขาได้รู้ว่าในตัวก้อยนี่
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งค่ะ
มีลูกว่าตัวหนึ่งครับเนาะ มีลูกว่าตัวหนึ่งครับนี่ครับลูกตัวแรกเป็นตัวผู้ตัวเมียก้อย
ลูกตัวผู้ค่ะ
ลูกตัวผู้นะป้าดจุดเด่นตัวนี้เป็นข้วยสายได้หอยก้อยนี่
ลูกกล้วยสายอุทัยค่ะ
เป็นข้วยสายไทยป้าดถ่ายไงหน่อยก้อยทีเนาะ
ถ่ายง่ายถ่ายเต็มค่ะ
อ๋อถ่ายไงถ่ายเต็มครับเบื้องนี้ครับนี่ครับ ใจงามเลยครับเป็นกล้วยได้ลูกว่าอะไรตัวหนึ่งมาทีครับ
แม่นค่ะ
อ๋อเป็นทองสิเขา8 เดือนน้อยๆก้อยนี่
ค่ะ
นี่ครับของหนาๆอย่างเงี้ยครับวันนี้แท็กซี่เปิดราคาได้ก้อยวันนี้ครับ
เปิดไว้63,000ค่ะ
63,000 บาทเนาะครับเนาะนี่ครับเบิ้งอัตลักษณ์ครับพี่น้องเอาบอกอัตลักษณ์ไว้ได้ก้อยเข้ามานี่
ตาแต้มค่ะแก้มมาจ้ำค่ะหน้าเขาก็เปิดดีค่ะ
หน้าเขาเปิดดีครับหลังปลาบูข้อปลาเข็งเลยครับเบิ้งเล็บครับเบิ้งโค่นเบิ้งอันบักเผาน้อยก้อยเนาะ เปิดไปที่63,000 บาทน้อยก้อย
แม่นค่ะ
บัดนี้แม่จังสี่เดี๋ยวพี่น้องมาจากเขาว่าชมกล้วยเดี๋ยวก้อยว่าบาทได้มั้ยนี่
มาบ้านน้องบอนตำบลน้องแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะเสร็จไปเมืองสวงสุวรรณค่ะ
นี่ครับป๊าดของงามครับสูง149 ท้องกับเจ้าไม้
ค่ะ ก็พอเจ้าไม่ค่ะ
ของเป็นพอบักชิงข้องตัวนี้ไม่ก้อยเจ้าไม้นี่
ค่ะ
ป๊าดบวกกับแม่149ลูกสิมาสิบ่160กว่าเต็มไม่ก้อย ท้องสิเขา8 เดือนแล้วสิครับ
ค่ะ
เอาฝากเบอร์โทรหน่อยก่อนไปเท่า
0963766140 ค่ะดีไลน์กับเบอร์นี้ค่ะสนใจโทรเข้ามาทักไลน์เข้ามาค่ะ
ก็ขอกราบขอโทษอภัยหน่อยก่อนเนาะบ้านติดทนดำรถกับแลนแห้งจังน้อยหน่อยก่อนเนาะ
ค่ะ
แต่บ่เป็นหยังหรอกครับพี่น้องให้ภาพบรรยายไปเลยครับนี่ผมใส่โทรศัพท์ถ่ายได้พี่น้องเนาะบ่ได้ใส่กล่องเล่นกับเพิ่นหรอกครับพี่น้องกล้วยแม่นี่ส่วนสูงอยู่149บวกลบสถานะท้องได้8 เดือนน้อยก่อนเนาะ7 เดือนสิเข้า8 เดือนเอาจูงกันหน่อยก่อนเฮามานี่ นี่ครับ เบอร์โทรกับ0963766140ครับพี่น้องกล้วยอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องสนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเลยครับเปิดไป63,000 บาทราคาเปิดน้อยกว่าเลย
ค่ะ
มีราคาขายอยู่นะครับเนาะ
ค่ะ
นี่ครับอยากได้ของดีของงามราคาถูกๆก็ต้องแบ่ง ติดตามที่ช่องทาง YouTube กับกล้วยงามเลยครับ นี่ครับของไงราคาถูกมากครับเปิดไว้ที่ 63,000 บาทโทรเข้ามาต่อรองในน้อยก้อยตัวนี้บ่ไปกินของเขาเดียวน้อยก้อยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ป๊าดครับพี่น้อง เอาแนะนำเกษตรกรได้ก่อนแม่นี่ครับ
ค่ะตัวนี้สนจิตสนใจโทรเข้ามานะคะโครงสร้างมาดีโครงสร้างมาเต็มค่ะโครงสร้างใหญ่ค่ะ
อ่าง โค้งสางงี้อ่างหนาดีหน่อยก่อนตัวนี้เนาะ
ค่ะ
เป็นกล้วยสายอุทัยครับพี่น้องเปิดไว้ที่ราคา 63,000 บาทครับพี่น้องผมว่าราคานี่บ่แพงนี่พี่น้องกล้วยสูง149บวกลบท้อง8 เดือนแล้วเอาไปกินต้มน่องก็ท่านน้อยก่อนเนาะ
ค่ะ
แปลว่าออกพรรษานี่ก็กินต้มน่องกันน้อยก่อย
แม่นค่ะ
โอ้ครับนี่ครับ ท้องเจ้าไม้เด้อพี่น้องครับเจ้าไม้นี่อยู่เขาไงของเสียต่อเด้อพี่น้อง นี่ครับผู้ใดสนจิตสนใจได้กล้วยแม่ท้องสูง149บวกลบ สถานะท้องกับเจ้าไม้ได้7 เดือนสิเข้า8 เดือนแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ตาแต้มแจ่มจำดีครับพี่น้องหัวโตหมอท้องครับ อึ่งเผาง่ายหน่อยก่อนตัวนั้นมันข้างหนาครับ เพิ่นท้องอยู่แล้วพี่น้องเพิ่นเลยยืนยากนิดหน่อยเนาะท้องจะอ้างหนาลึกครับ ท้องใหญ่ท้องนั่นแหละครับ เอาฝากขอโทษที่ไทยถึงก่อน
0963766140 ค่ะ
เอาพลังกันนอนนะก่อนเบื้องไทยเป็นเบื้องนะครับ แม่ท้องเจ้าไม้ครับ นี่ครับป้าเมืองทองครับมึง นี่ครับเบิ้งครับ เอาดึงเงินไปหน่อยก่อนเขานี่ครับเบิ้งถ่ายครับเบิ้งถ่ายไงครับพี่น้องมึงเงาหางไงเด้อพี่น้องนี่ครับ ท้องคนอยากเอ็นมึงทีเด็ดที่เด็ดนี่คือพ่อยหางหน่อยก่อนเนาะ พ่อยหางเพิ่นสิยาวครับพี่น้องมึง สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามหน่อยก่อนเลยครับ 0963766140กับกล้วยอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องเส้นไปเมืองสวงสวรรค์นะพี่น้องเด้อนี่ครับหาง่ายเลยครับบ้านติดถนนดำจังน้อยพี่น้องก็อยากไล่เสียงรถจังน้อยครับแต่ว่าก็บ่แม่นหรอกครับพี่น้อง ผู้ที่กำลังมองหาควายครับควายแม่ทองครับสูง149บวกลบ ท้องกับเจ้าไม้ได้7 เดือนสิเข้า8 เดือนครับ ท้องยนต์แล้วครับพี่น้อง เอาถอยหลังกันหน่อยก่อนเฮาก่อนสิจบคลิปเฮาก่อนสิเบิ่งแม่ที่2ครับบัดนี้ นี่ครับนี่ครับโอ้สุดจัดเลยครับพี่น้อง อ่างๆหนาๆลึกๆเลยครับพี่น้อง ควายนี่ใส่ดีบ่ไอ้ก้อยตัวนี้
นิสัยดีเชื่องค่ะ
ใส่ดีเชียวนะครับเอาไปเบิ่งแม่ที่2คนต่อพี่น้องเข้ามานี่ โทรเข้ามาสอบถามเลยครับ อยากได้ของดีของงามราคาถูกๆก็ ติดตามที่ช่องทาง YouTube กับกล้วยงามเลยได้อพี่น้องเด้อจังใดก็อย่าลืมขอบบุญขอบคุณนะครับพี่น้องที่เขามาติดตามแล้วก็ดีครับ เอานี่แม่ที่2นั่นว่าไอ้ก้อยนี่
แม่นค่ะ
เอาแม่ที่2สนาเป็นแน่ไอ้ก้อยนี่
แม่สาวค่ะฟันน้ำนมเป็นแน่นเลยค่ะสูง146ค่ะ
สูง146เพิ่นเป็นลูกสาวพอได้ไอ้ก้อย
สาวพอเก่าเจริญค่ะ
ลูกสาวพอเจริญจุดเด่นตัวนี้เป็นแน่ไอ้ก้อยตัวนี้ครับ
ตัวนี้โค้งสร้างมาดีค่ะโค้งสร้างใหญ่หนาค่ะ
โค้งสร้างใหญ่หนาแล้วก็เป็นลูกสาวพอเก่าเจริญอายุตั้งเดือนไอ้ก้อย
22 เดือนค่ะ
อายุ22 เดือนแล้วมันถึง2 ปีเดือนไอ้ก้อยนี่
ยังค่ะ
นี่ครับบอกจุดเด่นมาได้ก้อยเข้ามานี่
ตาแต้มค่ะแก้มกระจ้ำค่ะนาเขาก็เปิดดีค่ะ
ตาแต้มแจ่มจำนะครับเนาะลูกสาวพอเก่าเจริญครับเดียวที่เด็ดคือเอิกหนาวเผาเงี้ยครับมันกระดูกแข้งขาครับ
กีบเล็บกระม่วนดี
แข้งขาเงี้ยเนาะก้อยตัวเนาะ
แม่นค่ะ
สูง 146บวกลบ
ค่ะ
นี่ครับ เป็นลูกสาวพอเก่าเจริญครับพี่น้อง วันนี้แมงสี่เปิดราคาได้ให้ก้อยวันนี้ แม่ยังสี่เปิดราคาได้ให้ก่อนวันนี้แม่ยังสี่
เปิดไว้53,000ค่ะ
53,000 บาท เอาบอกพี่กัดเท่าไหร่ก่อนวันนี้
อยู่ที่สอตะลุงทองฟาร์มค่ะบ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะสิเป็นเมืองสวงสุวรรณค่ะ
นี่ครับอยากได้ลูกสาวเก่าเจริญก็เขามาชมเอานะครับเนาะอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด เปิดไปราคาได้ก่อนให้ก้อย
53,000ค่ะ
53,000 บาทครับพี่น้องป๊าดเป็นกล้วยสีดอกเล่างามเนาะค่อยๆตัวนี้เนาะ
ค่ะ
นี่ครับ53,000 บาท นี่ครับ กล้วย53,000 บาทสูง146บวกลบ นี่ครับป๊าดยืนงามแล้วพี่น้องเนาะ หาบ่ได้นิดหน่อยก่อยตัวบนหลังครับเบิ่งเข่าข้อดีว่าพี่น้องนี่ครับ ข้อนี่ว่าข้อไงหน่อยก่อยตัวนี้เนาะนี่ครับเขากับตัวคอนซอนนี่ครับตาแต้มแก้มจ้ำนี่ครับ กระดูกแข้งขาไงครับแม่นี่ เบิ่งหน้าตาครับเอายกหน้าขึ้นเบิ่งอะไรก็เฮา นี่ครับหน้าตามวยดีครับพี่น้องลูกสาวเก่าเจริญอายุ22 เดือนส่วนสูง146บวกลบไม่ก้อย
ค่ะ
บานี่ฝากเบอร์โทรหน่อยก้อยเข้ามานี่
0963766140ค่ะดีไลน์กับเบอร์นี้ค่ะ
เอาจุงวนกันหน่อยก็เฮาจุงยางให้เพิ่นเบิ่งกันนะจะพี่น้องเพิ่นมักแบบใดครับ นี่แหละครับพี่น้องเพิ่นก็ยางงามอยู่เด้อครับพี่น้องเพิ่นได้กำลังมองหากล้วยแม่สาวฟันน้ำนมนะครับสูง146บวกลบสถานะเป็นลูกสาวเก่าเจริญ อายุ22 เดือนครับพี่น้อง ฟันน้ำนมเป็นว่าให้ก้อย
แม่ค่ะฟันน้ำนมค่ะ
นี่ครับ สนจิตสนใจกับเขามาชมตัวจริงได้อยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ครับ เอาถอยหลังกันหน่อยให้ก้อยเฮา นี่ครับป๊อดเบิ่งครับดึงไว้ให้ก้อยเฮามานี่แม่งครับเบิ่งนี่ครับ สูง146บวกลบลูกสาวพอเก่าเจริญครับพี่น้อง สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเลยครับ 0963766140 พิกัดฟาร์มก็คือสอตำลึงทองฟาร์มควายงามร้อยเอ็ดครับพี่น้องเส้นไปเมืองสวงสุวรรณภูมินะพี่น้องเด้อนี่ครับของเงียบงามมาเปิดแบ่งราคา53,000 บาทนะครับพี่น้องราคานี่ก็ไม่กินกับข้าวเดียวไม่ก้อย
ค่ะต่อรองกันได้ค่ะ
ต่อรองกันได้อีกต่างหากครับพี่น้องเมืองครับ นี่ครับป๊าดงามๆเลยครับพี่น้องเมืองนี้ครับ นี่ครับพี่น้องของดีแล้วงามๆครับพี่น้องห้อยก้อยมาเปิดแบงมานี่ครับ สูง146บวกลบ สถานะเป็นลูกสาว พอเก่าเจริญนี่ครับ เพื่อที่กำลังมองหาควายอยากไปเลี้ยงกันหน่อยก้อยเอาฝาก FC มาหน่อยก้อยมานี่
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube กองพงานอะไรด้วยค่ะสนจิตสนใจกับขอมามึงนะคะยินดีต้อนรับค่ะ
นี่ครับลูกสาวพอเก่าเจริญครับพี่น้องป๊าดน้องหน้าตาเนี่ยพี่น้องยืนหัวเชิดดีหน่อยก้อยเนาะ นี่ครับ ยืนหัวเชิดดีแล้วพี่น้องป๊าดของเงียบงามครับพี่น้องเอ้ย สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเลยครับพี่น้อง ผู้ที่กำลังมองหาควายแม่สาวไปพัฒนากระดูกโครงสร้างความสูงมาหน่อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ควายแม่สาวน้อยปิดไปทาง อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์มันน้อยก้อย
ค่ะ
วันนี้ควายแม่ลูกเผือกปิดไปทางจังหวัดนครปฐมมันน้อยก้อย
แม่นค่ะ
นี่นะครับขอบบุญขอบคุณนะครับเด้อพี่ไส้ทางนครปฐมปิดแม่ลูกเผือกไปแล้วครับ นี่เป็นแม่ที่มื้อนี้ชุดนี้ก็มาเปิดไม่มันน้อยก้อยมื้อนี้
เปิดไม่ค่ะ
ของดีราคาถูกเลยครับพี่น้องโอ้ยครับเอาฝากเบอร์โทรติดต่อหน่อยก้อยเฮา
0963766140 ค่ะ ID ไลน์กับเบอร์นี้ค่ะสนจิตสนใจอยากได้ไปเรียกกับติดต่อเข้ามาได้อค่ะ
นี่ครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่7มันน้อยก้อยที่6วันที่7ก่อน
ที่6นี่แหละค่ะ
วันที่6บ่น้อยก้อย
แม่นค่ะ
มื้อนี้เป็นวันที่6นะครับเนาะ น้อยก้อยมาเปิดแบ่งแม่สาวน้อยกับแม่ท้องลูกเจ้าไม้แม่ท้องเจ้าไม้น้อยก้อย
แม่นค่ะ
นี่ครับพี่น้องสนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามนะครับ 0963766140 เอาก่อนจบคลิปจุงยังน้อยหน่อยก็เฮาเบิ่งความงามครับ คุณครับยืนหัวสูงนี่เด้อพี่น้องนี่ครับเป็นกล้วยหัวเบาเด้อพี่น้องป๊าดงามเด้อพี่น้องนี่ครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่6เดือนกรกฎาคม2568น้อยก้อยเห็นปะ
ค่ะ
นี่ครับของเงียบงามครับพี่น้องมาเปิดแบงค์มานี่โอ้สุดจัดเลยครับ ของสวยๆงามๆครับก่อนมาเปิดแบงค์มานี่ หายากที่พี่น้องราคานี่53,000 บาทนะครับ สาวฟันน้ำนมหน่อยก่อนเห็นปะ ครับนี่เอาขอกราบคำว่าสวัสดีครับ